สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ คนเล่นรถเก่านะครับ วันนี้มาชี้เป้ารถเก๋งนะครับ mitsubishi colt นะครับสามประตูนะครับ ตัวรถสวยๆกันเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ รถหายากมากนะครับในไทยนะครับ รถมีน้อยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทรงหล่อๆซิ่งๆกันเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเกียร์เดิมนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สภาพภายในเดิมๆเลยนะครับ ของครบทุกอย่างนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ของแบบนี้หายากนะครับ รถสภาพดีทรงหล่อๆเลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้คุ้มๆกันเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดหรือเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ